ไม่เอาขยะอยู่โน่น ขยะอยู่ ขยะไว้โน่นก่อน
ลงยูทูบบอกลงยูทูบ
เอาเทเลย กินให้หมดนะ ของใครนี่ เอาเท ก็เยอะๆอีก ก็อีก ทำไมไม่กินผัก ทีหลังต้องกินนะโอเควันนี้อนุญาต ส่วนนักเรียนเรื่องการกินผักทุกคนไม่อยากกินผักก็ต้องขู่กันบังคับ ไป รองเท้า เคี้ยวให้หมดในปากกัน เคี้ยวให้หมดไป ทำไมอ่ะ ทำไม <laughs> ทำไม ไป เอออะไรเนี่ย เธอไปใส่รองเท้ามา รองเท้าไป เคาะด้วยเคาะด้วย กินให้หมด เออ ห้ามคายนะเคี้ยวกลืนด้วย จานที่สองแล้วลูก เอาต่อแถวเองใครจะกินจานที่สองตักเอาเอง ใครกินจานที่สองตักเอาเอง วันนี้รอบสอง นี่หัว เป็นเจนตัว <laughs> เป็นเจนตัวเธอเอาตักเอาเอง เอาเท่าไหร่กินให้หมดนะตักเอาเองนะครับ รอบสองตักเอาเอง อ้าว เศษผลไม้ทิ้งต้นก่อนไป เอาตักให้หนูหน่อย พี่ตักให้น้องหน่อยดิตักข้าวให้น้องหน่อย ตักแกงให้น้องหน่อย เศษผลไม้ทิ้งในถังนั้นก่อน น้อยๆลูกมากเกินเดี๋ยวยังไม่หมด สำรวจอาหาร กินไม่เหลือประจำวัน เศษอาหารทิ้งในถังขยะก่อนลูก ตะโกนกินข้าวหมดไหม ไหนดูดิ วันนี้มีผักกินผักหมดเลยนะ เยี่ยมจริงๆการ์ตูนสุดยอดเลยไป เยี่ยมมาก โอเค เยี่ยม สุดยอด
โอ้ยมี
ผ่าน
อยากกินอีก
พอแล้ว เอาไป ไป นี่เธอเขี่ยให้หมดซิ
โอ้
จานใครวันนี้ฮะ
อยู่ในห้อง
ให้เพื่อนไปล้างให้ เพื่อนไปล้าง เอามาเด็กป.1 มาป.1 เอาเปลือกผลไม้ไปเทในถังโน้นก่อน เปลือกผลไม้ป.1 ต่อแถวมา
ฮัลโหล
เอาเปลือกผลไม้ไปเทโน้นก่อนลูกไป วันนี้นั่งเฝ้าถังข้าวหมูอีกรอบหนึ่ง เมื่อวานนี่เหลือเยอะนี่เหลือนะเธอหมด การ์ตูนทำไมเธอมีสองอันน่ะ ฮะ <laughs> เอาไปเธอเรียบร้อยดีมาก การ์ตูนมาสองทีกินสองชามเลยเธอ การ์ตูนจะกินสองชามเลยเหรอไอ้นี่นี่โอ้โหสุดยอดเลยเอาลูกมาปกหนึ่งที หนึ่งทีข้ากินไม่หมด เอาไปเธอ มา มาปกหนึ่งที มาเอานี่หมดแล้วไป มาโป๊กหนึ่งทีเดี๋ยว เหลือไหมเหลือไหมคุณครูตีสักทีเดี๋ยวกินข้าวเหลือดิ
ไม่กล้องใหญ่แปะ
เอ๊ะ
ถูกกับวัดเลยวะ
ปักในปัวดิเนี่ย
เนี่ยเราถูกเป็นมัดเลยวะ
โรงเรียนนี้ตัวควบถูกเสือไปปักในปัวไปเลย
นั่นเลย
อะไรอ่ะน้ำหมดแล้ว อะไรอ่ะ สำรวจอาหารการกินเหลือแต่ละวันต้องไม่เหลือ ไม่ดังไม่หกไม่เหลือและไม่เททิ้งเข้าใจไหม
ไม่เททิ้งเดี๋ยว
เห็นไหมวันนี้
แป๊กกาออดหมูกาออดต่อเดียว
นางว่าวได้ยิดหนึ่งหัวอะไร แล้วว่าไม่ว่าวได้มาเต็มตั้ง
ใช่แต่ว่าไม่รู้
ผมใจเป็นก็ถ้าไม่กว่าแบบนี้จบไป
เอามายอม
โอเคนะครับ วันนี้เรียบร้อยแล้วหนึ่งวัน วันนี้วันพุธ
ตุบตุบเรียกว่า
มา
มันไม่กินหมู
ไม่กินหมูเหรอลูก
นั่นแหละ
อะไรกินอะไรยังไม่กินหมู กินข้าวอย่างเดียว เอาทีหลังกินหมูด้วยนะ ทีหนึ่งที ไม่รู้ไม่มี วันนี้ไม่มีไม้ตีกับ